ปั๊มทัสพาวทำไมราคาสูง ไหม้เร็วจริงไหม และคำถามที่ทุกคนสงสัย เรารวบรวมไว้แล้ว ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะปาทัสพาวค่ะ มีหลายคำถามที่เกี่ยวกับปั๊มน้ำมันของบริษัททัสพาว วันนี้ปาจะมาตอบทุกคำถามที่ทุกคนสงสัยกันค่ะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสงสัยว่าทำไมปั๊มทัสพาวถึงราคาสูงกว่าปั๊มทั่วไป เพราะปั๊มทัสพาวเป็นสินค้านำเข้าภายใต้แบรนด์ฟิวชี่จากอิตาลี ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับสากลที่มีชื่อเสียงเรื่องคุณภาพ ความคงทน และใช้งานง่าย จึงทำให้ราคาสูงกว่าปั๊มทั่วไป แต่ปารับรองว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนในระยะยาว และนอกจากนี้ปั๊มของเราเป็นปั๊มเกรดอุตสาหกรรมที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัย และมีการรับประกันค่ะ มั่นใจได้เลยว่าปั๊มไม่ระเบิดแน่นอนค่ะ หลาย ๆ ท่านคงมีอาการกลัวกับการไหม้ของปั๊มในขณะที่ใช้งาน แต่จริง ๆ แล้วสาเหตุในการไหม้ของปั๊มสามารถเกิดได้หลายสาเหตุ ไม่เพียงเพราะปั๊มคุณภาพไม่ดีหรือวัสดุไม่ได้มาตรฐาน เพราะหากคุณทำตามข้อที่ปากำลังกล่าวถึงนี้ก็สามารถไหม้ได้ง่าย ๆ เช่นกัน
1. ใช้แรงดันไฟฟ้าต่ำกว่าที่ตัวมอเตอร์ต้องการ 2. ใช้งานเกินสเปคที่ปั๊มกำหนด สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่พบเจอบ่อย เพราะปั๊มแต่ละตัวมีรอบการใช้งานที่ต่างกันระบุไว้อย่างชัดเจน เมื่อใช้งานอย่างต่อเนื่องไม่หยุดพักปั๊มจึงเกิดอาการไหม้ได้ในที่สุด 3. เกิดจากทางเดินน้ำมันอุดตัน มีเศษขยะอุดตัน กองตัน ทำให้ปั๊มน้ำมันทำงานหนักและเกิดการไหม้ 4. ซีลปั๊มชำรุดหรือเสื่อมสภาพ ทำให้น้ำมันเข้ามอเตอร์และเกิดอาการไหม้ตามมา
ปั๊มทัสพาวแตกต่างจากปั๊มทั่วไป ทั้งในด้านคุณภาพวัสดุ ทนต่อสารเคมี ไม่เป็นสนิม ไม่เปราะหรือแตกง่ายเหมือนวัสดุโลหะที่ราคาสูง ด้านการออกแบบเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนาน ฟังก์ชันการใช้งาน และบริการหลังการขาย ปั๊มของพาวออกแบบมาเพื่อดูดจ่ายน้ำมัน ทั้งน้ำมันดีเซล เบนซิน และหล่อลื่น ด้วยวัสดุคุณภาพสูงทนต่อการกัดกร่อน ปั๊มของเราจึงเหมาะสำหรับภายในโรงงาน ไซต์งาน และสถานีภายในองค์กร วันนี้ปาต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ